เช้ามาอยากโชคดี ลองทำแบบนี้ดูนะคะ เขาบอกว่าจิตใต้สำนึกของมนุษย์นะคะ เป็นตัวควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตเรา ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเรามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่า ให้เรานึกคำศัพท์ด้านดีนะคะ ต่อเนื่องมาสัก 17 วินาทีค่ะ ถ้าคุณสามารถนึกได้เกิน 10 คำ นั่นหมายความว่าวันนี้คุณจะเป็นวันโชคดีของคุณค่ะ และถ้าทั้งวันคุณสามารถนึกได้แต่คำศัพท์ด้านดีๆนะคะ ไม่เอาความรู้สึกไปจับเรื่องราวลบๆเลย จับแต่ความรู้สึกดีๆ เท่านั้นนะ บวกกับคำพูดที่เราพูดเกี่ยวกับสิ่งดีๆออกมา นั่นหมายความว่าชีวิตเรานะกำลังเข้าสู่การเริ่มต้นความโชคดีอย่างถาวรเหมือนที่ครูเคยเป็น เรามาลองกัน ฉันโชคดีจังที่ฉันลืมตาตื่น ฉันมีความสุขมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคิดหวังสิ่งใดประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆ ใครเห็นฉันก็ล่าเริงสดใส ฉันมีรอยยิ้มที่ตราตรึงใจคนทั้งโลก ฉันมีเสน่ห์เมตตา ฉันเก่งขึ้นในทุกๆวัน ผลลัพธ์ฉันง่ายสบาย ฉันมีความสุขที่สุด